กานะ
อาร์มตัวใส่ใครครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ผมอาร์มศิลาแบนครับผม
ดังๆครับไม่ได้ยิน
เฮ้ย คนหล่อๆต้องพูดเบา
กูไม่ได้ยินครับมันไม่เข้าใหม่
ๆ เรื่องของมึงดิ กูหล่อ
แนะนำตัวหน่อยครับอาร์มส่งเฝ้า
ผมอาร์ม
อดีตวงจัตราชแบน
ไม่ใช่อย่าอย่าไปพูดถึงมัน
ตกรอบ นาซา
ไอ้ <laughs> ผมผมใช้มันครับ
ใช่เลยครับ
ดูอย่าง
อะไร
คลิปเสก
อ๋อ
อ๋อยังยัง
ผมใช้มัน
คลิปคลิปพี่เปิ้ลนะ
พี่ครับผมอยากรู้ว่ากระเดื่องที่พี่ใช้นี่ใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ผมใช้ ใช้มันครับ
ใช้อะไรครับเตะล่วงเลยครับ
ผมเอามันอยู่
เอาอะไรครับ
คอโทรล่า
ขอโทษกูถามกระเดื่องกูไม่ถามว่ามึงเอากระเดื่องหรือเปล่า
รุ่นนี้ครับ มันไม่แรงมากครับ
แต่มัน
มันทำไมครับ
อะไร
มันทำไม
มันเบา
ทำไม
อะไร
โอ้พี่อาร์มครับรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้
เป็น artist ครับ
ที่ได้ขึ้นวง
ไม่อ่ะ
ที่ได้ขึ้นวงชัตราชแบนด์
ไม่ผมจะไม่ใช้มันแล้ว
รู้สึกว่านักร้องชัตราชแบนด์
มันล้อมหน้าล้อมหลังผมยิงแม่งเลย
รู้สึกว่านักร้องชัตราชแบนด์นี้ดู
มันไม่ใช่อ่ะคุณ
หล่อเป็นสง่าราศีมาก
เฮ้ย
คุณคิดยังไงกับ
พี่เสกครับ
พี่เสกครับ
พี่ยังไง
พิเศษอะ อย่าไปพูดถึงมัน
เฮ้ยเรียกมันเลยเหรอ
เออมัน
ไอ้ดอกกู
เรื่องของมึงดิ
ดูหุ่นดิ
น่าครับเราขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้ พี่ไปครับ หลังจากที่โดนวงอิ่มจังไล่ส่ง
เฮ้ยเราออกจากวงเองครับผม
เป็นไงบ้างครับ
จริงเหรอ
กีตาร์ที่พี่ใช้นี่รุ่นอะไรครับ
เอา
กูอะไรวะ กูรู้มันลืม
สเชคเตอร์ครับ
แน่ใจนะครับทำไมผมเห็นมันตัว เอ็ม นำครับ
อ๋อแม็กโรรัน
Music Man
โอเคครับซื้อจากที่ไหนครับ
อ๋อเป็นร้านอยู่ในเวิร์งครับ
สั่งพี่ยอดมา
สมายนั่นเองครับสมายนะครับ
<laughs> เวิร์งเวิร์ง
คุณคิดยังไงกับเพลงกงครับที่คุณสโลมาเป็นชาติแล้วมันยังไม่ได้เลย
โอ้ยตอนนี้ผมโซโล่ได้แล้วครับมันเป็นเพลงที่
หรอ อืม
ทำไมครับ
อามเล่นได้ยัง
อ๋อเพลงนั้นเพลงที่ง่ายมากครับ
แล้วตอนนี้คุณอยู่วงอะไรครับ
ตอนนี้ผมเป็นไร้ไร้สังกัดนะครับผม
ไปเลยสังกัด
ไปนิรนาม
ผม
คุณคิดยังไงกับวงเซ็กบอมครับ
อ๋อ ผมนะครับมือเบสก็งั้นๆแหละครับ
ใครครับมือเบสพี่มึงใช่ไหมครับ
พี่อูเองครับผม
โอเคครับ
มือกีตาร์เขาโหดจริงครับมือกีตาร์ยอดเยี่ยมนักร้องเสียงดีครับสูงส่งพลัง
คุณคิดยังไงกับวงอร่อยครับ
อ๋อเขาเป็นวงที่ดีนะครับนักร้องตัวเล็กไปหน่อยนะครับผม
ตัวเล็กส้นตีนแล้วครับ
คิดยังไงกับอินโนเวทครับ
คุณคิดยังไงอินโนเวทครับวงเล็บโดยเฉพาะมือเบส
มือเบสอินโนเวทนะครับเป็นมือเบสคนที่หน้าตาดีนะครับ อาจจะติดอสระแอคไปมั่งนิดหน่อยนะครับผม
ดีดีแต่หน้า <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เบสนี่ก็เล่นดีครับสาวบางโพก็ต้องให้
อาจารย์แกะให้นะ
อาร์ม อาจารย์อาร์มอินโนเวทนะครับผม
เขาเรียกว่าเฟสลิง
อาร์ม featuring วงเฮียอะไรวะ
อะไร
อาร์มไร้สังกัด ครับผม
อยู่เขาไปทั่ว
เอาครับนี้เราจะไปสัมภาษณ์ เอฟ ซี วงอร่อยนะครับ การ การ การ
เจ๊อ้วน
คิดยังไงกับวงอร่อย
นี่ไงวงอร่อย
ชอบ ชอบมือกลอง
ครับพี่เต้อร่อยนะครับผมมือกลองยอดเยี่ยมแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอเคครับพี่เต้อร่อยนะครับโอเคครับ